ชาวบ้านได้ร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชนลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ลงเรือค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากแม่น้ำสาละวินที่ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงและตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุดนะคะระดับน้ำในแม่น้ำสาละวินที่บ้านแม่สามแลบตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยเนี่ยก็ลดระดับลงเล็กน้อยเพราะว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะชาวบ้านบางส่วนเขาทยอยออกมาทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะก็คาดว่าแม่น้ำสาละวินเนี่ยจะทรงตัวอยู่แบบนี้อีกประมาณสามวันก่อนที่จะลดระดับลงไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับแม้ว่าน้ำท่วมจะคลี่คลายแต่ว่าหลายพื้นที่ยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูความเสียหายโดยเฉพาะบ้านและก็ที่พักริมแม่น้ำกกในตำบลท่าตอนแม่น้ำกกที่ไหลเชี่ยวกัดเซาะตลิ่งก็ทำให้บ้านพักบริการนักท่องเที่ยวสิบสองหลังแล้วก็บ้านพักขนาดใหญ่อีกหนึ่งหลังพังทลายไปกับกระแสน้ำเจ้าของรีสอร์ทให้ข้อมูลบอกว่าขณะเกิดเหตุแม่น้ำกกเนี่ยได้เพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่าเก็บสิ่งของมีค่าได้เพียงไม่กี่ชิ้นตลิ่งที่ตั้งของบ้านพักก็พังทลายลงมาไปกับกระแสน้ำทั้งหมดรวมประมาณหนึ่งไร่ตอนนี้จากการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมูลค่าความเสียหายที่ถูกน้ำท่วมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
น้ำ
ที่ดินก็เอาไปน่าจะเป็นไร่อะค่ะ เพราะว่ามันอันนี้ก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งเลย จากที่แบบหายไปเกือบสามสิบเมตรอะค่ะ ถ้านับจากด้านหลังตรงนี้ค่ะ
อืมตอนนี้คือเสียหายเราเราได้รับผลกระทบมากเลย
ก็ต้องปิดกิจการไปชั่วคราวเลยค่ะ ต้องดูว่าอนาคตมันจะพอกลับมาฟื้นฟูอะไรได้บ้างค่ะ เพราะว่าที่นี่จริงๆมันก็คือบ้านเกิดของคุณแม่ค่ะ แล้วก็อยู่มาที่นี่มาสามสิบกว่าปีค่ะ มันก็ถ้าจะทิ้งไปมันก็เสียดาย แต่จะให้ฟื้นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงยากค่ะ
นอกจากรีสอร์ทแห่งนี้นะคะก็ยังมีอาคารห้องพักที่ให้บริการนักท่องเที่ยวอีกหลายแห่งค่ะแล้วก็บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากที่ถูกกระแสน้ำพัดพังเสียหายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพความเสียหายที่พัดจนของพังทลายไปต่อหน้านะคะหลายคนก็กังวลเรื่องของเศรษฐกิจในตัวเมืองแม่อายก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือและจ่ายเงินเยียวยาต่อไปค่ะ